The Match 2024 บน Netflix ซึ่งเล่าเรื่องราวจริงของโลกแห่งเกมหมากล้อม โกะในเกาหลีใต้ โดยเน้นความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างครูและลูกศิษย์ในวงการโกะระดับประเทศ The Match ถ่ายทอดเรื่องราวของโชฮุนฮยอน แชมป์โกะชื่อดังและลูกศิษย์อย่างอีชางโฮที่กลายมาเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเขา หนังเล่าอย่างเข้มข้นดราม่าและเต็มไปด้วยอารมณ์ ตั้งแต่ช่วงการฝึกฝนอย่างเข้มงวดไปจนถึงการเผชิญหน้ากันในสนามแข่งขันจริง จุดเด่น การแสดงระดับคุณภาพ โดยเฉพาะการแสดงของอีบยองฮอน ที่รับบทเป็นโชฮุนฮอนกฮูกยอยักษ์ออ่างนอหนู ถ่ายทอดความกดดันและความเข้มงวดได้ยอดเยี่ยม บรรยากาศจริงจัง หนังใช้การจัดฉากการถ่ายทำและดนตรีได้อย่างลงตัวให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามแข่งจริง เนื้อหาสะเทือนอารมณ์ แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์มนุษย์ความคาดหวังและความผิดหวัง ข้อสังเกต คนที่ไม่คุ้นกับหมากล้อมอาจรู้สึกว่าบางช่วงเข้าใจยากเล็กน้อย เนื้อเรื่องเน้นดราม่ามากกว่าการแข่งขัน ทำให้คนที่หวังฉากแอคชั่น หรือแข่งขันแบบมันๆอาจผิดหวัง คะแนน 8 เศษ5ส่วน10 เป็นหนังคุณภาพที่ควรค่าแก่การดู โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบหนังดราม่าแนวครูศิษย์หรือเรื่องราวจากชีวิตจริง